นิดๆทางน้องก็จะมีความอวยพรความพรผู้ใหญ่ใจบุญให้เขาอยู่ดีมีแฮงให้เขา
โดยโดยโดย
ได้ร่ำได้รวยให้
สบายดีเนาะสบายดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่เคารพรักเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจันอีกแล้วนะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้อากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะยังหนาวๆครึมๆอยู่นะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ทางบ่าวจันก็จะได้เดินทางไปเยี่ยมยามเอ่อน้องเทียเนาะคือดนแล้วเนาะที่บ่ได้ไปเยี่ยมยามเพิ่นเนาะบ่าวจันก็จะได้เดินทางไปเยี่ยมยามครอบครัวของน้องเทียเนาะไปเบิ่งการที่น้องเทียสร้างห้องน้ำเนาะเบิ่งอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นสร้างห้องน้ำเพิ่นต่อท่อต่อเอยฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะหรือว่าเป็นจั่งใดห้องน้ำที่ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอ่อฝากเงินฝากคำฝากทุนฮอนมาให้น้องเทียเฮ็ดให้เนาะจะไปฮอดไสแล้วเนาะไปรับชมพร้อมกับบ่าวจันเลยเนาะก็โอเคนะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ได้มาฮอดเฮือนของน้องเทียแล้วเนาะก็เฮ็ดเพิ่นต่อน้ำอยู่แคมป์ห้องน้ำเนาะสบายดี
เจ้าสวัสดี
<laughs> โอ้ได้ห้องน้ำไหมได้น้ำไหมเนาะ
เจ้าเจ้า
ขึ้นมาแล้วเนาะน้ำเนาะ
เจ้า
ต่อมาแล้วโอ้เมื่อกี้มากระจบบ้าอ้วนอยู่เนาะเมื่อกี้นี้
นั่นน่ะ
อืม
มันมาก็เบิ่งแต่เช้าแล้วก็
แล้วกลับมาเนาะ
เอาปูนอีกเป่าหนึ่งมาจะได้เทพื้นห้องน้ำเนาะ
เออปูนปูนบ่พอติ
เจ้าเจ้า
อืม
เป็นโฟเลยก็เลยเอา
โอ้ใกล้จะสำใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
ก็เองอันบ่ได้จ้างสร้างมาช่วย
บอกเขาเองเอาอันน่ะพี่น้องมาเสื้อเฮ็ดเลย
เออโอ้มันมันอันคือบ่แห้งว่ะน้ำ
โอ้มันแบบว่ามันใกล้แล้วแล้วมันเป็นลาขึ้นดอย
อืม
ขึ้นได้ก็ได้น้อยเลย
พี่น้องน้ำนี่คือเพิ่นต่อมาบ่ไกลๆพี่น้องต่อมาแต่พุ่นละข้างลุ่มๆบ้านบ้านเฮือนเก่าของเพิ่นอยู่ทางใต้พุ่นละต่อขึ้นมาทางนี้ก็โดนแล้วบ่ได้มาเยี่ยมยามเนี่ยก็เลยมื้อนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามมาลิ้นหา
เจ้าเจ้า
<laughs> มาถ่ายภารกิจอยู่อยู่บ้านลุ่มมันก็เลยแวะขึ้นมาลิ้นหา
นั่น
อยากมาเบิ่งว่าเฮ็ดหยังอยู่ช่วงนี้เนี่ยแล้วก็ห้องน้ำมาไปฮอดไสแล้วนี่
อืมตอนนี้ก็เฮ็ดอันนี้เมื่อวานนี้ก็พูดไม่พอก็เลยพัก
มีแต่อันปูนเปล่านี้นี่จะเอามาเทพื้นเนาะปูนเปล่านี้เนาะ
เจ้าเจ้า
อืมคือปูนบ่พอเนาะคือทางบ่าวอ้วนก็เดี๋ยวมาส่งให้อีกเป่านึงฝาเป็นเอยก็สำเร็จแล้วมีแต่เพิ่นจะเทเทขึ้นห้องน้ำนี่เนาะมาจังจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอืมก็ถือว่าสำเร็จมาสองขั้นตอนแล้วเนาะหนึ่งมาก็คือน้ำเนาะ
เจ้าเจ้า
น้ำก็ขึ้นมาฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ห้องน้ำก็ใกล้อันน่ะมื้อนี้นี่มันจะเทพื้นในมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
อืม เฮ็ดเฮ็ดผู้เดียววะนี่
บ่มีสามคน
สามคน อันจ้างเขามาช่วยติ
เจ้าเจ้า
เขายังบ่ทันมาเท่าเนาะ
เจ้าเจ้า
อืม แล้วพี่น้องเนาะเราก็สิรอท่าเบิ่งน้องเทียอัน เอาในสร้างมา ช่วยคนปูนคนเอยแล้วก็ช่วยก้อนมีแต่บ่าวจันก็จะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้รับเบิ่งรับชมเนาะ ก็ตอนนี้บ่าวจันก็ยังอยู่กับครอบครัวของน้องเทียนี่แหละ เอ่อตอนนี้นายสร้างก็ นายสร้างเขาเจ้าก็เริ่มมาแล้วเนาะมันมีนายสร้างสองคนมาช่วยน้องเทียเนาะ สองเป่านี่ก็คือจีพ่อแล้วเนาะอันอันเทพื้นเนาะ
เจ้าเจ้า
อันนี้ช่วยพัดละชูดิ
เรื่องส่วนนู้นเนาะ
นี่ นี่เป็นเล็กสัน
ดินดินบล็อกตัวนี้มันเหลือ
อืมเรือไว้เสียบเฮือน
เหลือเนาะ อืม แล้วอันทางนี้ดูบ่ใช่อ่ะ
บ่บ่ใส่เลยมัน
เนาะพอแล้วเนาะ อืม
คนคน สักครู่เลย
อ่า Apa kono tak ro si ro si bul ro bul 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 bul.
เออ
Ro. Lu kona. Pane.
ช่วง
บอกใส่ถุง
ช่วงช่วงพี่จะมา
เก่งมือเล็กสัน
จักเส้นอ่ะ
สิบสาม
เจ๊อะยง
ตอกเต้
สำเร็จห้องน้ำอันน่ะแล้วก็จะเริ่ม เริ่มสร้างเฮือนแล้วบัดนั้นเนาะ
อืม ลอง
เริ่มอันน่ะขุดขุมเสา มันก็คนแห่เนาะ อันน้องเที่ย ล้อนี่ก็แม่นล้อทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมอบให้ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
อันก็ก็จื้ออันพอจื้อชื่อเพิ่นน่ะ
อ๋อไม่ได้ชื่อ
บ่จื้อเนาะ
เจ้า
เออ
ทางบางคนเพิ่นก็ว่าเออทานพญาใจบุญ
เออผู้ใหญ่ใจบุญให้บ่าวอ้วนมามอบให้ติ
เจ้าเจ้า
เออ
ให้บ่อ้วน ชื่อให้เลย
น้องเทียขยันนะน้องเทียนี่ อดทนอดทนอีกจักหน่อยก็จะได้เฮือนใหม่แล้ว <laughs> สำเร็จห้องน้ำนี่แล้วก็จะเริ่ม ขั้นตอนการ ขุมเสา ตั้งเฮือนใหม่นะ ให้เสานั่นก็จะเป็นเสาที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอืม ลงทุนซื้อให้ ตั้งหอตั้งเฮือนให้กับน้องเทียเนาะ ที่ล้อก็แห้วนี่ที่ล้อเนาะ
อืม ฮ่าฮ่า ว้าว โอ้ยหลงพี่หลงพี่
นี่มันหลุดออกเลย
เสียวหลุด
มื้อนี้ก็มีนายช่าง
ไม่จัง
มีนายช่างมาช่วยเพิ่นสองคนเนาะมื้อนี้เนาะ
จัง
เลียน
ไว้ไว้ชอบไว้
ที่เราจะออกแล้ว
โอ้ย
ที่เราจะออกแล้ว
โอ้ย
<laughs> ลูกกำพร้าแตกเนาะ
เออ
ลงไงว่าจะยืน
ถอยถอยถอย
เช่นจะย่อเยอะทุกมุ
เขาเยอะ รวมมันครึ่งเอาแล้ว โอ้ย
อันน้องเตี้ย มื้ออื่นนึง ก็พอจะฮู้ติว่าอันบ่าวอ้วนจะกำลังจะมาเซอร์ไพรส์มื้ออื่นนึงอ่ะยังติยังบ่ทันฮู้ติ
ยังเจ้า
ยังนะเออ ทางผู้ใหญ่ใจบุญกับบ่าวอ้วนว่าอยากเก็บเป็นความลับนี่หลังจากที่แล้วห้องน้ำนี่แล้วก็มื้ออื่นบ่าวอ้วน แล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญอันน่ะ ฝากของขวัญเนาะของขวัญมาให้น้องเทียแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้บอกเทื่ออยากให้น้องเทียตื่นเต้นหั่นนะ คือทางบ่าวจันกับบ่าวอ้วนมาท้ายสุดก่อนนี่แหละแล้วก็หลังจากมื้อนี้ถือว่าสำเร็จห้องน้ำมื้อนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
เทพื้นเทห้องน้ำแล้วมื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่นเพิ่นจะเอามาเซอร์ไพรส์มื้ออื่นนึงอ่ะมื้ออื่นบ่าวอ้วนให้จะเข้ามาอีกแหละ
เจ้าเจ้า
จะได้ก็ ให้อันติดตามเบิ่งเนาะว่าของเพิ่นที่เพิ่นจะเอามาเซอร์ไพรส์น้องเทียแม่นมาหยังเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วก็ฝากท่านผู้ชมติดตามคลิปบ่าวจันตอนต่อไปเนาะแล้วก็เบิ่งว่าผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็บ่าวอ้วนจะนำเอาเครื่องของมาหยังเนาะจะเป็นจะเป็นแม่นหยังเนาะที่ว่าเพิ่นจะเอามามอบให้น้องเทียเนาะมื้ออื่นเนาะมีแต่จะได้ก็ต้องน้องเทียต้องดีใจแน่นอนแหละ <laughs> ทั้งน้องเจียเนาะทั้งน้องเทียแล้วก็ลูกเมียครอบครัวเขาก็ต้องดีใจแน่นอนแหละเพราะว่าเพิ่นเซอร์ไพรส์เฮาเด้
เจ้าเจ้า
ก็ที่ผ่านมาน้องเทียก็คือจะบ่เห็นไสเบิ่งตามบ่าวจันเบิ่งเนาะแต่แต่บ่าวจันก็ยังบ่ก็ยังบ่บอกคือกัน <laughs> เพราะว่าย่านจะบ่ตื่นเต้นหั้นนะ <laughs> จะได้ก็รอท่าเบิ่งมื้ออื่นเนาะ
เจ้าเจ้า
อืมโอเคโอเค
No wani ga kwat su. Ni po pun baru po.
ก่อนน้ำจะออกบังดนเนาะก่อนน้ำจะออกนี่ไก่นี่เพิ่นต่อมาไกลๆพี่น้องเพิ่นต่ออยู่ใต้พู้นพี่น้องอยู่ทางใต้อยู่บนเฮือนเก่าของน้องเทียพู้นแหละขึ้นมาคือครอบครัวน้องเทียตอนนี้ก็ไฟฟ้าแล้วก็ยังบ่ทันมีใช้เนาะคือไปเสียบน้ำเสียบเอยกับเพิ่นก็จะย่างไปไต่พุ่นแหละพี่น้องย่างลงไปไต่บนเฮือนเก่าพุ่นแหละย่างลงไปเสียบน้ำเพื่อต่อน้ำมาใช้อยู่กับครอบครัวเทิงพี่น้องใส่น้ำใส่ในคนปูนคนเอยใส่ห้องน้ำแล้วก็ใช้สอยภายในครอบครัว โอ้ดนขนาดเลยพี่น้องเนาะเราไปเสียบปักดนยังบ่ออกเถอะอันเสียบแล้วบ่น้ำนี่บ่อันบ่แม่นน้ำบ่แห้งว่ะ
มันฮักมาซา
มันมาซาเนาะ
เจ้า
ว่าบักบักดนมันนั่งท้ายเนี่ยบักดนคือบ่เห็นออกจักเทื่อพยานน้ำบ่แห้งบ่แม่นน่ะ
ไก่นี่ขึ้นคอยเลย
ไก่นั่นเราก็ขึ้นดอยเองเนาะ
ไหลลมยังได้หน่อย
ตอนนี้ก็ยังบ่ออกเทื่อพี่น้อง
จึงลอยมาออก
มาบ่อนใส่น้ำใส่ในที่เพิ่นเอ่อนำเอามาใช้ในครอบครัวของน้องเทียเนี่ยก็คือไปต่ออายุพุ่นแหละพี่น้องก็แม่นทางผู้ใหญ่ใจบุญแหละที่อำนวยความสะดวกให้ในการซื้อท่อเนาะซื้อท่อซื้อเอยแล้วก็ดูดน้ำตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องตั้งแต่เฮือนเก่าน้องเทียพุ่นแหละดูดขึ้นมาถึงพี่นะมันก็ก่อนน้ำจะขึ้นมอดเพก็ถือว่าค่อนข้างลำบากนะพี่น้องเนาะถือว่าจะได้ก็ดีใจแล้วได้ได้ห้องน้ำไหมเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วก็กับอันนั้นของขวัญที่เพิ่นจะนำเอามาเซอร์ไพรส์มื้ออื่นอีกก็มีแต่จะได้กับพาเขาเจ้าเฮ็ดไปเน้อมีแต่บ่าวจันก็จะขอตัวกลับก่อนเน้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
มีแต่จะขอตัวกลับก่อนเบิ่งมื้ออื่นนึงถ้าบ่าวอ้วนได้มา มามอบของขวัญฮู้จะได้บางทีก็จะได้ได้มานำบ่าวอ้วนอีกเทื่อนึงฮู้
เจ้า
<laughs> มีแต่บ่าวจันก็จะออกไปภารกิจต่อแล้วก็จะได้ก็อยากให้ทางน้องเทียฝากอวยพรให้กับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้
โอ้สบายดีขอฝากความอวยพรนะผู้ใหญ่ใจบุญที่ <coughs> อันน่ะทางบ่าวจันนี่ก็มา <coughs> อันน่ะยามเยี่ยมทางน้องนี่นี่นี่ทางน้องก็จะมีความอวยพรความพรผู้ใหญ่ใจบุญให้เขาอยู่ดีมีแฮงให้เขา
โดยโดยโดย
ได้ร่ำได้รวยให้เขา <coughs> อันน่ะ <coughs> มีอาการเบิ่งแยงเรื่องแบบว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างว่าที่เพิ่นช่วยเหลือมาตลอดเนาะ
อืม เจ้าเจ้า
อืมขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงกันแหละ
อ่า โชคดี
กับบ่าวจันก็ขออวยชัยให้พรคือกันแล้วก็น้องเทียคือกันเด้อจะได้ก็ค่อยๆไปอยู่ดีมีแรงคือกันเด้อเบิดสุผู้สุคนทั้งครอบครัวลูกเมียบ่าวจันก็จะได้ขอตัวลากลับก่อนเด้อ
เจ้า เจ้าเจ้า
ไปมื้ออื่นหรือว่ามื้อใดที่ทางบ่าวอ้วนมาเซอร์ไพรส์บ่าวจันก็จะได้มาเต็มเด้อ
เจ้าเจ้า
โอเคขอกลับก่อนสบายดี
เออ
ก็โอเคนะพี่น้องเนาะมันก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางบ่าวจันนำมามาฝากมาตอนพี่ๆน้องๆในมื้อนี้เนาะก็บ่าวจันก็จะได้เดินทางไปเฮ็ดภารกิจของบ่าวจันต่อเนาะก็คือจะเดินทางไปเยี่ยมยามถามข่าวเขาอยู่ทางเมืองใต้เนาะไปเลาะถ่ายคลิปต่อเนาะจะได้ก็ขอไว้ใช้ให้พรทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะแล้วก็ขอขอบอกขอบใจทุกๆท่านที่บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเนาะก็มาฮอดนี้ทางบ่าวจันก็จะได้ขอตัวลาพี่ๆน้องๆกลับก่อนเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี